ไม่ต้องรอปาฏิหาริย์แค่ทำทานศีลภาวนา ก็ช่วยให้ชีวิตของเรา ดีขึ้นได้ โดยหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จดบันทึกไว้โดย พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ทานังเทติสีลังรักขติ ภาวนังภาเวตวาเอกัจโจสักขังคัจฉติ เอกัจโจโมกขังคัจฉติ นิสังสยัง การให้ทานหนึ่ง การรักษาศีลหนึ่ง การเจริญเมตตาภาวนาหนึ่ง ทั้งสามประการนี้เป็นคุณค่าของศาสนา และเป็นสิ่งสำคัญ สำหรับท่านผู้บำเพ็ญ บางพวกตายแล้วก็ไปสวรรค์ บางพวกตายแล้วไปนิพพานโดยไม่ต้องสงสัย เคยคิดไหมครับว่า อะไร คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรา มีคุณค่าจริงๆ เงินทองทรัพย์สิน หรือว่าชื่อเสียง สิ่งเหล่านี้อาจเป็นแค่ภาพลวงตา ที่ทำให้เราหลงลืมความสงบสุขในใจของเรา ในโลกที่วุ่นวาย และเต็มไปด้วยการแข่งขัน เราอาจจะมองไม่เห็น คุณค่าของสิ่งเล็กๆในตัวเรา ที่ช่วยสร้างสมดุลให้ชีวิตและจิตใจ คำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตในคลิปนี้ จะช่วยเปิดทางสู่ความสงบสุขในใจ แล้วคุณจะรู้ว่า อะไร คือสมบัติล้ำค่าที่ทุกคนสามารถมีได้ เริ่มต้นซะตั้งแต่วันนี้ เพื่อชีวิต ที่มีความหมายยิ่งกว่าเดิม หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านได้จดบันทึก คำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ไว้ดังนี้ครับ ทาน คือเครื่องแสดงน้ำใจของมนุษย์ผู้มีจิตใจสูง ผู้มีเมตตาจิตต่อเพื่อนมนุษย์ และสัตว์ผู้อาภัพ ด้วยการให้ทานเสียสละแบ่งปัน มากน้อยตามกำลัง ของวัตถุเครื่องสงเคราะห์ที่มีอยู่ จะเป็นวัตถุทานธรรมทาน หรือวิทยาทานแขนงต่างๆก็ตาม ที่ให้เพื่อสงเคราะห์ผู้อื่น โดยไม่หวังค่าตอบแทนใดๆ นอกจากกุศล คือความดีที่เกิดขึ้นจากทานนั้น ซึ่งจะเป็นสิ่งตอบแทนให้เจ้าของทาน ได้รับอยู่เท่านั้นตลอดจนอภัยทานที่ควรให้แก่กัน ในเวลาที่อีกฝ่ายผิดพลาด หรือล่วงเกิน คนมีทาน หรือคนที่เด่นในการให้ทาน ย่อมเป็นผู้สง่าผ่าเผย และเด่นในปวงชน ผู้เช่นนี้ มนุษย์และสัตว์ตลอดจนเทวดา ก็จะเคารพรัก จะตกทิศใดแดนใด ย่อมไม่อดอยากขาดแคลน จะมีสิ่งหรือมีผู้อุปถัมภ์จนได้ ไม่อับจนทนทุกข์ แม้ในแดนมนุษย์เรานี้ก็พอเห็นได้อย่างเต็มตา รู้ได้อย่างเต็มใจว่า ผู้มีทานเป็นเครื่องประดับตัว ย่อมเป็นคนไม่ล้าสมัยในสังคม และบุคคลทุกชนชั้น ไม่มีใครรังเกียจ อำนาจทาน ทำให้ผู้มีใจบริจาค เกิดความเคยชินต่อนิสัย จนกลายเป็นผู้มีฤทธิ์ บันดาลไม่ให้อดอยากในภพที่เกิด กำเนิดที่อยู่นั้นๆฉะนั้นทานและคนที่มีใจเป็นนักให้ทานเสียสละ จึงเป็นผู้ค้ำจุนโลก ให้เฟื่องฟูตลอดไป โลกที่มีการสงเคราะห์กันอยู่ ยังจัดเป็นโลกที่มีความหมายตลอดไป ทานจึงเป็นสาระสำคัญ สำหรับตัวและโลกทั่วๆไป ผู้มีทาน ย่อมเป็นผู้อบอุ่น และหนุนโลกให้ชุ่มเย็น ไม่เป็นบุคคล และโลกที่แห้งแล้งแข่งกับทุกข์ตลอดไป ศีลท่านพระอาจารย์มั่น ท่านเมตตาสั่งสอนฆราวาส ให้รู้คุณของศีล และรู้โทษของความไม่มีศีลว่า ศีลคือรั้วกั้นความเบียดเบียน และทำลายร่างกายและจิตใจของกันและกัน ศีลคือพืชแห่งความดีอันยอดเยี่ยม ที่ควรมีประจำชาติมนุษย์ ไม่ปล่อยให้สูญหายไปเสีย เพราะมนุษย์ที่ไม่มีศีลเป็นรั้วกั้น และเป็นเครื่องประดับตัว ก็คือกองเพลิง แห่งมนุษย์เราดีๆนี่เอง การเบียดเบียนทำลายกัน ย่อมเป็นไปทุกหย่อมหญ้า และทั่วโลกดินแดน ไม่มีเกาะมีดอน พอจะเอาศีรษะซุกนอนให้ปลอดภัย แม้โลกจะเจริญด้วยวัตถุ จนกองสูงกว่าพระอาทิตย์บนท้องฟ้า แต่ความรุ่มร้อนแผดเผาจะทวีคูณ ยิ่งกว่าพระอาทิตย์เป็นไหนๆโลกจะไม่มีที่ปลงใจได้เลย ถ้ายังมัวคิดว่า วัตถุ มีค่ามากกว่าศีลธรรม เพราะศีลธรรมเป็นสมบัติของจอมมนุษย์ คือพระพุทธเจ้า ผู้ค้นพบ และนำมาประดับโลกที่กำลังมืดมัวกลัวทุกข์ พอให้สว่างไสวร่มเย็น ควรให้อาศัยได้บ้างด้วยอำนาจศีลธรรม เป็นเครื่องปัดเป่ากำจัด ศีลจึงเป็นเหมือนยาปราบทั้งโรค ทั้งโรคระบาด และโรคเรื้อรัง อย่างน้อยก็พอให้คนไข้ ที่สุมด้วยกิเลสกินอยู่หลับนอนได้บ้าง ไม่ถูกบีบคั้นด้วยโรคที่เกิดแล้วไม่ยอมหายนี้ตลอดไป มากกว่านั้นโรคนี้ก็หายขาดอยู่สบาย คำว่าศีลแท้จริงเป็นไปด้วยความมีสติ รู้สิ่งที่ควรหรือไม่ควร ระวังการระบายออกทางทวารทั้งสาม คอยบังคับกายวาจาใจ ให้เป็นไปในขอบเขตของศีล ที่เป็นสภาพปกติ ไม่คะนองกายวาจาใจ อานิสงส์ของการรักษาศีลห้า 1. ทำให้อายุยืน ปราศจากโรคภัยเบียดเบียน 2. ทรัพย์สมบัติที่อยู่ในความปกครอง มีความปลอดภัยจากโจรผู้ร้าย 3. ระหว่างลูกหลานสามีภรรยา อยู่ด้วยกันผาสุก ไม่มีผู้คอยล่วงล้ำกล้ำกลาย ต่างครองอยู่ด้วยความเป็นสุข 4. พูดอะไรมีผู้เคารพเชื่อถือ คำพูดมีเสน่ห์เป็นที่จับใจ ไพเราะด้วยสัตย์ด้วยศีล 5. เป็นผู้มีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาด ภาวนาคือการอบรมใจให้ฉลาดเที่ยงตรงต่อเหตุผล อาจทำรู้จักวิธีปฏิบัติต่อตนเองและสิ่งทั้งหลาย ไม่ให้จิตผาดโผนโลดแล่นแบบไม่มีฝั่งมีฝา ยึดการภาวนาเป็นรั้วกั้นความคิดฟุ้งของใจ ให้อยู่ในเหตุผล อันจะเป็นหนทางแห่งความสงบสุขใจ ที่ยังไม่ได้รับการอบรมจากการภาวนา ใจควรได้รับรู้ ในเรื่องของตัวเองเสียบ้าง จะเป็นผู้ควรแก่การงานทั้งหลาย ทั้งส่วนหยาบส่วนละเอียด ทั้งส่วนเล็กส่วนใหญ่ ทั้งภายในและภายนอก ผู้มีภาวนาเป็นหลักใจ จะทำอะไรชอบใช้ความคิดอ่านเสมอ ไม่ค่อยเอาตัวเข้าไปเสี่ยง ต่อการกระทำที่ไม่แน่ใจ ซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสียหาย แก่ตนเอง และผู้เกี่ยวข้องตลอดส่วนรวม การภาวนาจึงเป็นงานเพื่อผลในปัจจุบันและอนาคต ไม่เสียประโยชน์ทั้งสองทาง ประโยชน์สำคัญ คือประโยชน์เฉพาะหน้าที่เรียกว่า ทิฏฐธรรมมิกถประโยชน์ การทำงานทุกชนิด ที่ทำด้วยใจของผู้ภาวนา จะสำเร็จลงด้วยความเรียบร้อย ขณะที่ทำ ก็ไม่ทำแบบขอไปที แต่ทำด้วยความใคร่ครวญ และเล็งถึงผลประโยชน์ ที่จะได้รับจากงานเมื่อสำเร็จลงไปแล้ว คำสอนของหลวงปู่มั่นในคลิปนี้นะครับ ชี้ให้เรา ได้เห็นถึงความสำคัญ ของทานศีลภาวนา ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญ ทานคือการแบ่งปันโดยไม่หวังผลตอบแทน ศีลช่วยป้องกันการทำผิด และรักษาความดีในชีวิต ภาวนาเป็นการฝึกจิตให้สงบ มีสติและปัญญา เพื่อเผชิญชีวิตอย่างมีเหตุผล ทานศีลภาวนาไม่ใช่แค่หลักธรรมในพุทธศาสนา แต่ยังเป็นแนวทางสร้างชีวิตที่มั่นคง ทุกคนสามารถเริ่มต้นพัฒนาตนเอง ทีละเล็กทีละน้อย เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ตนเองและสังคมรอบข้าง ข้อคิดสำคัญที่เราได้จากคำสอนของหลวงปู่มั่นนะครับ อย่างแรก การให้คือความสุขที่แท้จริง ทานช่วยเปิดหัวใจของเรา ให้มองเห็นความสำคัญของการช่วยเหลือผู้อื่น และสร้างนิสัยแห่งความเอื้อเฟื้อ ที่นำไปสู่ความสุขทั้งต่อตนเองและต่อสังคม อย่างที่สอง ศีลคือเกราะป้องกันให้ชีวิต การมีศีลเป็นการสร้างพื้นที่แห่งความสงบในใจ และความไว้วางใจระหว่างผู้คน เป็นรั้วที่ป้องกันเราไม่ให้ตกหลุมพรางของความประมาทและการทำลาย ข้อที่สาม การภาวนาคือกุญแจสู่จิตที่มั่นคง การฝึกจิตด้วยภาวนา ช่วยให้เราพบกับความสงบภายใน เข้าใจความเป็นจริงของชีวิต และเผชิญกับความท้าทายอย่างมีสติ ข้อที่สี่ แก่นแท้ของความสุขอยู่ที่จิตใจไม่ใช่วัตถุ การที่เรามีทานศีลภาวนา จะช่วยให้เราค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต ซึ่งไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก แต่ต้องเริ่มจากข้างในตัวของเราเอง ขอให้ทุกคนเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆในวันนี้ เพราะทุกการกระทำที่เต็มไปด้วยธรรมะ จะนำชีวิตของเราไปสู่ความสุขอย่างแท้จริง